โอ้นี่ได้แล้วได้แล้วไปสิปศตัวไหนได้แล้วทุกคนยันมาเห่าอยู่ đ â มาปดตัวนี้ต่อนี่ สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามและเข้ามารับส้มนะเมื่อนี้ว่าสีไปปักเบ็ดนะทุกคนว่าค่อยมันสีหมานหรือูบอ้าเบิ้งน้ำกันเบ็ดก็ประมาณสามสิบล่างนะทุกคนเอามานะปไปไปเบิ้งกันเลยว่าสีได้บ่ป่ามันอยู่ในน้ำมันกระยังหูนะว่าสีหมานบ่ไป

ท้องฟ้าไปด้วยนะว่มันจะมานไมเจอได้ปิ้งกินอยู่บ่อเอาบรรยากาศตอนแรงๆนะมันจะได้บ่ บรรยากาศตอนแรกนะฝนกะหากะยุดตกเมื่อนี้นะเมื่อื่นวะตกอีหรือบอ่ฝนมาแน่นอนนะโอ้ขนาดขนาดพวกน้ำมันลายนะ ปลาได้ปิ้งนี่ก็เอานะม่านคือนะได้ก็บ่ได้เป็นยังบ่ฮู้นะปลามอยู่ในน้ํามานก็บ่มานก็ถ้าเบิ่งนะคลิปนี้ก็เอามาใเอาบรรยากาศซื่อๆบรรยากาศดีนะโอ้ยมานอยู่บ่ บรรยากาศตอนแรกๆครับหันนิน้อยหนึ่ง ได้เมื่อเราว่าสิได้หรือบ่ได้กะบทับเบิ้งนะเพราะไปยามเบิงนะ้งก่อนบ่ามานหรือบ่มานกะใส่แล้วเมื่อกี้นี้กะสิไปเบิ้งนะหาเลาะยามเบิ้งก่อนนะได้บ่ามาเบิ้งก่อนนะโอ้หลังนี้นะจะเถือปะโอ้ได้เลยนี่นี่เด้ปลาเข่งน้อย ปลาหมอนอ้อยนะทุกคนปลาสีปดก่อนเจ้นฮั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 นอนฮนฮฮันันไปนันนันนันนนาันอออฮันฮันฮัอน้าฮันนน้อนนนนนัั ล่องน้ำนะทุกคนโมโูอ่ะต่อไปมันสีเป็นนรกอะท้าเบิ้งนะทุกคนเลยมันเป็นโทรศัพท์ต๊กน้ำนะพ่อว่าโทรศัพท์กับบริการน้ำนะมันโต๊กลงเลยนะทุกคนเลยโอ้ต๊กเจอว่าเติมต๊กนะทุกคนเลยลูดจมลงบ้านเดียวโ,โมโหมันมันสีรอดจูบอ่ะ Khoai xì pha bậy giảm bệt ị Để làng này có bộ thứ nữa Ủa đừng kè bà Ủa đừng kè chứ, nó nhanh chút Nhớ xây đền cái nhanh cơ cao Nhanh cơ cao này Ồ, Hết rồi này ยื้ออลไทุกคนนี่นี่นปลาข่าเนะทุกคนเมื่อค่อยสิไป็ดก่อนทุกคนเลยเพราะว่าโบดได้เอาคล้องลงมาแล้วกะกะเลยได้จับเอานะมาโปดตัวนี้ต่อนี่ โอ้ป่าอยู่ข้างนี่กระถืออีละทุกคนเอ้ยถือประมานอยู่นะเดี๋ยวทุกคนฮอดบอนพักนะค่อยกับสิไปหาพักนะบอนพักนี่กะฮกนะทุกคนเอ้ยเห็นแต่ยานงูนะป้าสี่ขึ้นไปพักก่อนอ่าทุกคนสีมาเราเลืองนะเมื่อกี้นี่ค่อยได้ย่ำเบ็ดกับโทรศัพท์ค่อยมันตกน้ำนะทุกคนโอ้จอหายวับเลย โทรศัพท์น้ดีอ่ะหนึ่งกะตกน้ำเสียสามทุกคนเลยจัดสิเป็นนเลือต่อไปนะทุกคนโทรศัพท์น้ยนี้นะนะเพราะว่าโรงนี้ก็ยงโมมีเงินซื้อน้อยไหมนะมาใส่เม็ดแถวทงไฮทงหน้านี่โทรศัพท์ตกนะทุกคนตั้งกองอยู่ดีๆโมฮูมันตรงไดแนวเลยนะทุกคนตกเป๊ะลงบาทเดียวเลย ถ้าเป็นนรกก็ถ้าติดตามรับส้มไปน้ำกันนะปไปไปยาม,มิึงกันเลยพักได้ทีเลยนะเ้อหายไหมโอ้เ้อหายเซบโอ้หลังนี้เ้อหายเซบนะไปะไปยาม,มิึงหลังอื่นก่อน mừng làng này con ô oh, nhớ hải xem nữa ô oh, nộp ơi khăn nộp đấy ô oh, này này khó nói nè bác sĩ bột con ô cứ lớp nè nghìn quay hơi làng ní Thư bo, Thư bó Ô oh. Ní Đây là đây là Bái xịp bột con Ô oh. Hạ cái kìn lớn เบิ้งเอาวิธีก<ะ>ารปนญะสัมใดกะเบ,บิ้งจากสีหน,หน้าบบหันกะหูจักสี<อ>หน้าแบบนี้บ่มีไผ่เทียบได้ว่าความปนญะสั่มเลอนะได้แล้วนี่ไปไปปดก่อนได้แล้วนี่สั้นหน่อย เแ okay. มันอยู่นะแมนนี่แลดังนี้กะโอ้ปลาเข่งแมนปลาหมอแลวทุกคนเลยเด็กเด็กมาพดกันนะโอ้ปลาหมอนะทุกคน vào khuôn có hình tạo cho con ừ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  cái đông phải bơm con oh, nữa ừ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  ปูรบนะทุกคนชีเอามาันมาพี่กอน๋ยวเบิ้งกับปูอย่างนะครบนะจับมันมาตายเลยทุกคนเลย mệt đấy thưa con này ừ. thư đây thưa con lụt bò đây. Ừ. đây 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 Ô bột nhạc này Bận cả xina, cả hùng Ô bột, bột nhạc Đê vô đó thử mày nó Ô bận vâng con โอ้แดนแห้งเถอทุกคนนี่บ้างนะอืมสิบปดก่อนนะได้เลยขอน้อยนะ โอตั้งใจว่าเฮ็ดคลิปผัดโทรศัพท์เป็นรูดลงน้ำอืแจ็คสีรอดพปนนอโทรศัพท์รูดเส้นน้ำน่าก,กดเวออบึงหลังนี้หายเซ็บป,ปะโอ้ยอหายเซ็บนะม,มาเบึงตัวนี้ได้ปะ ยันว่าแหงาเลยอาทุกคนปักเป็ดก็ได้อยู่นะทุกคนเออพ่อได้กินแรงนะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์เพราะว่าตั้งใจเฮ็ดคลิปนะทุกคนเพราะว่าบ่ได้เฮ็ดคลิปหลายมือนี่ก็คิดถึง ทุกคนผู้ติดตามนะนะคิดถึงนะคิดฮอดทุกคนที่เข้ามาติดตามนะคลิปนี้กะใส่เบสก็ได้อยู่นะทุกคน่ะสิขอจบสั้นนี้นะคลิปหน้าเจอกันไหมขอบใจที่เข้ามาติดตามและก็เข้ามาครับส้มอย่าลืมกดไลค์ like, กดแชร์ share, กดซับสไครป์เพื่อประพาดคลิปไม่ขอขอบใจ